กรมอุตุนิยมวิทยา เพื่อประชาทั่วถิ่นปลอดภัย
แจ้งข่าวสารพยากรณ์ทั้งหนาวร้อนเราเตือนให้พายุใดเข้ามาแจ้งกัน
ตรวจอากาศการบินเพิ่มพูน ศูนย์เรดาร์ดาวเทียมเฉิดฉาย
แผ่นดินไหวได้รู้ทันคลื่นทะเลกระทบพลันเร่งประสานหน่วยงานทันใด
ประชาชน นั้นเป็นหลัก
รวมใจพักทำหน้าที่มีวินัย
งานบริการคือหัวใจ
ทุ่มเทให้ด้วยใจศรัทธา
เราเป็นลูกกรมหลวงชุมพร
ทรงดับร้อนให้ปวงประชา
มุ่งสืบสานปณิธานปรับปรุงงานพัฒนา
สร้างศรัทธาเพื่อประชาชน มุ่งสืบสานปณิธานปรับปรุงงานพัฒนา
สร้างศรัทธาเพื่อประชาชน
มุ่งสืบสาน
สวัสดีค่ะสวัสดีค่ะผอ
สวัสดีครับสวัสดีครับผมน้องส้มไม่ได้เจอกันนาน
ค่ะ สวัส ดีค่ะ ไม่ได้เจอกันนานจริงๆหลายหลายวันมากๆคาดกันตลอดนะคะ
<laughs> ครับ
วันนี้พบกันในรายการคุยรอบด้านกับงานอุตุนิยมวิทยาค่ะ ในวันที่ 29 สิงหาคม 2568 นะคะ เวลาเที่ยงครึ่งถึงบ่ายโมงตรงค่ะ วันนี้ก็ช้านิดนึงเนื่องจากว่าผอ.ไปลุ้นกับพายุตัวใหม่มานะคะ
<laughs> ก
เดี๋ยวเรามาติดตามว่าพายุตัวใหม่มาจะเป็นอย่างไรกันบ้าง
็ ครับ ครับ
วันนี้ค่ะผอ.เริ่มเลยจะเราพูดถึงพายุกันเลยไหมคะวันนี้
ก็ได้เลยครับเพราะว่ามันพายุลูกนี้มันค่อนข้างที่จะเกิดขึ้นเร็ว
น่าจะจับตามองกันอยู่ตอนนี้ เพิ่งจะหายไป
ครับ
ไม่กี่วันมาตัวใหม่อีกแล้วเริ่มก่อตัวมาตอนนี้เป็น
ใช่ครับ
depression แล้วใช่ไหมคะ
เป็นเมื่อตอนเช้าจากการ ตรวจสอบ
ค่ะ
จากศูนย์ ไต้ฝุ่นนะครับก็
อืมค่ะ
ให้เป็นพายุ depression
อืม
นะครับ ตั้งแต่เมื่อตอนเช้าแล้วตั้งแต่ประมาณ10
ค่ะ
โมง เอ้ 10 7 โมง7
เรียกว่า
โมง
ทางภาคเหนือของประเทศไทยนี่แทบจะไม่ได้หายใจหายคอกันเลยเนาะพักไปนิดนึงเดี๋ยวเรามาติดตามกันว่าพายุตัวนี้ชื่ออะไรคะผอ
<laughs> ครับ พายุลำดับถัดไปน่าจะชื่อว่าหนองฟ้าหนองฟ้าน่าจะมาจาก
หน่องฟ้า
ประเทศลาว
อืมค่ะก็ พายุคาจิกิเพิ่งสลายตัวไปตัวใหม่เริ่มมาเดี๋ยวเรามาติดตามว่าเป็นอย่างไรกันบ้างแต่ก่อนเราจะไปติดตามเราไปสภาพอากาศรายภาคกันก่อนไหมคะผอว่าเป็นอย่างไร
ครับ ครับ วันนี้ใช่ไหม
ค่ะใช่วันนี้ 29สิงหาคมนะคะ
ได้ครับ ครับผม
รายภาคแต่ละภาค
ครับวันนี้ก็
ค่ะ
จริงๆแล้ววันนี้ฝนที่มันตกมาเยอะๆในบริเวณประเทศไทยตั้งแต่ช่วงพายุเข้านะ
ค่ะ
ในเมื่อวานวานซืนรวมทั้งวันนี้ในหลายๆพื้นที่ก็จะ เริ่มลดลงโดยเฉพาะทางภาคเหนือแต่ว่าพื้นที่ที่จะมีฝนมากขึ้นก็จะไปอยู่ทางด้าน
ค่ะ
ภาคตะวันออกเฉียงเหนือ
อื
นะครับ
ม
ส่วนภาคเหนือภาคกลางแล้วก็กรุงเทพมหานครภาคตะวันออกเนี่ยฝนก็ค่อนข้างที่จะลดน้อยลงในช่วงวันนี้นะ
ค่ะ
ในช่วง 24 ชั่วโมงคือประมาณอยู่ที่ประมาณสัก 40% นะครับไม่ว่าจะเป็นกรุงเทพมหานครภาคกลางภาคเหนือภาคตะวันออกนะครับส่วน
ค่ะ
ภาค ตะวันออกเฉียงเหนือฝนอยู่ที่ประมาณ 60% รวมทั้งภาคใต้ฝั่งตะวันตกนะครับฝนก็จะเยอะอยู่2ภาคในวันนี้คือภาคตะวันออกเฉียงเหนือกับภาคใต้ฝั่งตะวันตก
ค่ะ ค่ะ
60% ส่วนภาคอื่น 40% ส่วนภาคใต้ฝั่งตะวันตกในวันนี้อาจจะมีฝนหนักได้ด้วย
ค่ะ อา
นะครับ
ค่ะ
ก็เตือนภาคใต้ฝั่งตะวันตกตั้งแต่ระนองพังงาภูเก็ตกระบี่ตรังสตูลก็อาจจะมีฝนตกหนักได้ส่วนภาคอีสานฝนตกหนักได้ก็อยู่แถวแถวชัยภูมิขอนแก่นกาฬสินธุ์มุกดาหารมหาสารคามร้อยเอ็ด ยโสธรอำนาจเจริญสุรินทร์ศรีสะเกษและอุบลราชธานีส่วนมากก็คือตอนล่างๆนะครับตอนล่างๆจะเป็นส่วนใหญ่นะครับ
ค่ะ ค่ะ
ก็จะเป็นลักษณะของฝนอาจจะมีโอกาสที่เกิดฝนตกหนักส่วน ภาคอื่นและจังหวัดอื่นที่ จะมีได้ก็คือภาคเหนือก็อาจจะมีได้ฝนตกหนักอยู่แถวแม่ฮ่องสอนเชียงใหม่เชียงรายพะเยาและน่านอะไรเนี่ย อันนี้คือบริเวณที่มีโอกาสฝนตกหนัก
ค่ะ
ส่วน ในหลายๆพื้นที่ที่ออก ไม่ว่าจะเป็นกรุงเทพ ภาค ตะวันออกรวมทั้งภาคกลางก็วันนี้ก็คาดว่าฝนหนัก ภาคใต้ฝั่งตะวันออกด้วยฝนหนักในค่อนข้างที่จะน้อยวันนี้นะครับ
อืมค่ะแล้วอย่างคลื่นล่ะคะผอคะ
คลื่นวันนี้ก็ทางบริเวณภาคใต้ฝั่งตะวันตกก็คลื่นอยู่ที่ประมาณ2เมตรนะครับก็ ทางบนส่วนทางล่างๆตั้งแต่ภูเก็ตลงไปก็อยู่ที่ 1-2 เมตรนะครับ
ค่ะ
ก็บริเวณฝนฟ้าคะนองก็มากกว่า2เมตรส่วนภาคใต้ฝั่งตะวันออก วันนี้ก็คลื่นอยู่ที่ประมาณ1เมตรห่างฝั่ง 1-2 เมตร
ค่ะ
ก็เหมือนกับภาคตะวันออกนะครับคือคลื่นประมาณ 1-2 เมตรนะครับ
ค่ะ ค่ะก็เป็นรายภาคของแต่ละภาคนะคะก็เดี๋ยวมาทักทายทาง Facebook Live กันบ้างนะคะส่วนผู้ฟังทางบ้านก็สามารถทักทายกันได้ที่เบอร์ 023839003 และเบอร์ 023839004 ค่ะสามารถโทรทักทายกันมาอัปเดตสภาพอากาศกันได้นะคะ ทักทายคุณจินเกียรตินะคะสวัสดีค่ะคุณศิวพรทักทายกันมาสวัสดีนะคะคุณปัตภีค่ะสวัสดียามเที่ยงครับพายุลูกต่อไปมีโอกาสฝนตกหนักแค่ไหนครับขอบคุณครับ
นี่ที่ไหนนะ
ถามทั่วๆไปเลยใช่ไม่ได้เจาะจงภาคมานะคะ
ทั่วไปโอเค โอเค ทั่วไปนี่เราให้ฝนตกหนักถึงหนักมากโดยเฉพาะอีสานตอนบนๆนะครับแล้วก็
ค่ะ ค่ะ
ไปทางด้านภาคเหนือ
อ่า
แล้วก็ อาจจะมีภาคกลางได้บ้างเล็กน้อยแต่ว่าภาคอีสานตั้งแต่ไล่มาตั้งแต่นครพนมสกลนครบึงกาฬอุดรธานีกาฬสินธุ์ขอนแก่นไปชัยภูมิเลยหนองบัวลำพู อันเนี้ยอาจจะหนักถึงหนักมากได้นะครับซึ่งเราคาดว่าในจังหวัดเราเนี้ย
อืม
อย่างไรเสียในฝน3วันนี้เกิน150มิลแน่นอน
อืม
นะครับแล้วก็ทางภาคเหนือก็ไปตั้งแต่เพชรบูรณ์พิษณุโลกอุตรดิตถ์น่านตอนล่างๆนะครับแล้วก็
ค่ะ ค่ะ
สุโขทัย พิจิตร ลำพูนลำปางเชียงใหม่ตอนล่างๆตากกำแพงเพชรแล้วก็อาจจะมีจังหวัดนครสวรรค์
ค่ะ อืม
เนี่ย บริเวณพวกนี้อาจจะโอกาสที่ฝนตกหนักถึงหนักมากได้
ค่ะ
นะครับซึ่งเราคาดการณ์ว่าพายุ ลูกนี้ครับก็จะเคลื่อนเข้ามาในบริเวณ ฝั่งประเทศเวียดนามตอนบนๆในช่วงประมาณสักวันที่ 30นะครับซึ่
ค่ะ อา
งจากที่เราคาดการณ์ไว้ก็คือเราคาดการณ์ว่าตอนนี้เป็น depression แล้วก็คาดว่าในวันพรุ่งนี้หรือคืนนี้
ค่ะ
ในคืนนี้อาจจะมีกำลังแรงขึ้นเป็นพายุโซนร้อนแล้วก็พรุ่งนี้ก็จะเคลื่อนขึ้นฝั่งบริเวณเวียดนาม
อืม ค่ะ
นะครับบริเวณเวียดนามทางบนๆแล้วก็หลังจากนั้นก็จะเคลื่อนมาทางด้านตะวันตกผ่านลาวแล้วก็อาจจะมา บริเวณของ ประเทศไทยคือภาคตะวันออกเฉียงเหนือตอนบนๆ
อา
นะครับโดยเฉพาะ
ค่ะเดี๋ยวพักที่ภาคตะวันออกเฉียงเหนือขออนุญาตรับสายจากทางบ้านนะคะโทรเข้ามาคุณพรชัยจากพระราม5ค่ะสวัสดีค่ะคุณพรชัย
ใช่ครับ
อ๋อสวัสดีครับคุณส้ม
ค่ะ
ครับ มูลนะครับที่รับปริญญาที่ประสานงานแดดร้อนครับกรุงเทพนะฮะเขตดุสิตถนนพระรามห้า
ค่ะ ค่ะ
แดดร้อน
ครับ
แต่กรุงเทพเขตดุสิตนี่มีฝนแค่วันเดียวนะที่วันที่26นะฮะ
ครับ
ในวันอังคารที่หามาประมาณสักบ่ายสามหนักนะพอหลังจากนั้นแล้วไม่มีฝนนะ
ใช่ครับใช่ครับ
ในกรุงเทพนะฮะมีวันเดียวนะ
อ่า กรุงเทพช่วงนี้ฝนจะน้อยครับพอดีพอพายุเข้ามานี่ก็เขาจะดึงความชื้นไปเลี้ยงพายุซะเป็นส่วนใหญ่ทำให้บริเวณกรุงเทพมหานครนี่ก็จะไม่ค่อยได้รับฝน
แล้วพายุลูกนี้นี่กรุงเทพมหานครจะได้รับอานิสงส์ไปด้วยไหมครับ
ก็มีโอกาสได้ฝนอยู่ครับมีโอกาสได้ฝนอยู่ในจากพายุลูกนี้นะครับ
กรุงเทพเนี่ย
ครับ
จะได้ผลกระทบจากพายุวันที่เท่าไหร่ครับ
เดี๋ยวนะครับแป๊บหนึ่งขอดูข้อมูลนิดหนึ่งในกรุงเทพมหานคร
น่าจะ ครับ
ก็อาจจะมีฝนเป็นฝน หนักได้นะครับ
อ๋ออยากได้
ใน ครับในกรุงเทพมหานครครับ
นี่ ผมจะอยากนะครับไม่วันคารวันเดียวพอหลังจากนั้นก็หายไปเลยครับไม่มีฝนหนักเลยครับ นี่มาให้วันเดียวก็ไปแล้ว
มาแค่วันเดียวก็ไปแล้วรอบนี้ก็น่าจะมีฝนเยอะกว่ารอบที่แล้วครับ
อ๋อ
ในกรุงเทพมหานครนะครับ
ครับผมครับผม
ก็คาดการไว้ว่า
ครับผมครับผมครับครับผมครับ
บริเวณ
ค่
ผม
ครับผมครับสวัสดีครับ
ะค่ะ ขอบคุณคุณพรชัยจากพระราม5ค่ะสายถัดมาค่ะคุณเจเจจากสมุทรสาครค่ะสวัสดีค่ะคุณเจเจ
สวัสดีครับสองท่านครับ
สวัสดีครับ
ค่ะสวัสดีค่ะ
โอ้ไม่ได้เจอเสียงนานเลยนะครับมโนครับ
ครับผม
ครับ วันพรุ่งนี้จะมีก็มีฝนแล้วใช่ไหมครับจากพายุลูกนี้ครับ
จริงๆจากพายุลูกนี้เนี่ยคือคืน คือไม่ใช่คืนนี้หรือว่าตอนดึกๆก่อนเช้าพรุ่งนี้ครับในบริเวณภาคอีสานนะเริ่มที่จะได้รับฝนแล้ว
อืม อืม
ในเช้าตรู่วันพรุ่งนี้
อืม
ก็
อืม
จะได้รับฝนเพิ่มมากขึ้นในวันที่30นะครับในบริเวณภาคตะวันออกเฉียงเหนือโดยเฉพาะทางภาคตะวันออกเฉียงเหนือตอนบนนะครับ
อืม อืมแล้วสมุทรสาครพรุ่งนี้จะมีฝน
สมุทรสาครเองก็ยังไม่ค่อย มีอยู่ยังไม่ค่อยมีฝนนะครับในช่วงวันนี้พรุ่งนี้อาจจะมีฝนได้เยอะขึ้นก็คือวันที่31ที่
อ๋อ 11 นะครับ
พายุเคลื่อนขึ้นฝั่งแล้วครับ
อืแสดงว่าขึ้นฝั่งแต่ว่ามีฝนตกหนักวันอาทิตย์เลยใช่ไหมครับ
เขาคาดว่าจะเป็นอย่างนั้นครับฝนในแถวแถวบริเวณแถวสมุทรสาครสมุทรสงครามรวมทั้งกรุงเทพมหานครนี่คาดว่าจะมีฝน
อ่า
ในวันที่31วันที่1เนี่ยฝนจะเยอะ
อืมจะเป็น
อยู่ในช่วง 2วันนี้ครับ31วันที่1
แล้วฝั่งรู้ว่าฝนตกช่วงเช้าเลยใช่ไหมครับเนี่ยวัน
30ใช่ไหม
31นะครับ
31
จะเป็น
31 ทางมาไอทางแถวภาคกลางรวมทั้งสมุทรสาครมีโอกาสมีฝนได้ในตั้งแต่ช่วงเช้าได้ครับ
แล้ว อ๋อครับขอบคุณมากครับ
ครับผมขอบคุณครับ
ค่ะขอรับอีกหนึ่งสายนะคะจากโคราชค่ะพี่ละม่อมจากโคราชค่ะสวัสดีค่ะพี่ละม่อม
สวัสดีค่ะ
ค่ะเป็นยังไงบ้างคะโคราช
โคราชเป็นไงคะบอกมีชื่อติดแต่เขาน้ำแน่
<laughs> โคราชจะอยู่ล่างๆหน่อยเนาะ
คือจริงๆแล้ว ในผลกระทบที่หนักๆครับ
ค่ะ
ทางที่ผมพูดไปเมื่อกี้เนี่ยคือมันโดนหนักๆแต่ว่าโคราชเองก็จะได้ผล ตั้งแต่วัน พรุ่งนี้ไปเลยครับโคราชเนี่ยครับโคราชนี่จะได้ผลไปตั้งแต่วันพรุ่งนี้ไปจนถึงนู่นแล้วครับวันที่4ที่5เลยครับ
อืม
ค่ะ
แต่ว่าเป็นฝนที่ว่า ไม่ได้ตก หนักมากเหมือนกับทางบนๆตามแนวที่เส้นทางพายุเดินผ่านหรือใกล้เส้นทางพายุ แต่ฝนในโคราชมีเยอะอยู่ครับ
โอ้ย ให้แต่ได้เถอะพอไม่ต้องนักหลายหรอกเพราะว่าไม่อยากได้น้ำท่วมอยากได้พอดีพอดี
ปีนี้โคราชฝนค่อนข้างที่จะ ดีในช่วงต้นฤดูแต่ช่วงนี้ฝนก็จะหยุดไปใช่ไหมครับ
นั่นเด้ <laughs> ช่
<laughs>
วงแรกพอทำท่าวานก็ท่วมมัดท่วมแล้วเละ
ครับ ครับ
ที่นี่
ครับ เดี๋ยวได้อาทิตย์นี้ทั้งอาทิตย์หน้าคือตั้งแต่วันที่30นะครับน่าจะมีฝนตกยาวๆ อยู่ได้สักประมาณสักอาทิตย์หนึงครับ
จ้า จ้า อุ้ยขอบคุณค่ะ
ครับผมขอบคุณครับ
ค่ะ ค่ะ ค่ะสวัสดีค่ะพี่ละม่อมนะคะขอรับอีกหนึ่งสายค่ะคุณธวัชชัยจากสนามชัยเขตฉะเชิงเทราค่ะสวัสดีค่ะคุณธวัชชัย
สวัสดีผอ.มนูญอันนี้ใช่คุณส้มโอหรือเปล่าครับผม
ใช่ค่ะ
ครับสวัสดีครับคุณธวัชชัยครับ
อ๋อสวัสดีผอ.มนูญหายไปนานจัง
ครับ ครับไม่ค่อยได้มาพอดีผมเป็นตัวสำรอง
<chuckles>
จากผอก็เลย ไม่ได้ เป็นคนทำรายการจริงก็เลย
อ่า
อาจจะไม่ได้เจอกันบ่อยนะครับ
สนามชัยเขตร้อนครับผม
ครับผม
ร้อนมากๆเลยแล้วเมื่อไหร่จะพอมีฝนกับเขาบ้างอะครับผม
พรุ่งนี้สนามชัยเกตน่าจะมีได้แล้วครับฝนแต่ว่าอาจจะอยู่ในช่วงเย็นค่ำอะครับแต่ว่าหลังจากนั้นวันที่31ไปสนามชัยเกตก็โอกาสที่จะมีฝนเยอะเพิ่มมากขึ้นนะครับ
มรสุมจะแรงขึ้นใช่ไหมครับผม
ใช่ครับใช่ครับพอพายุลูกนี้มันเข้าใกล้มาคือมรสุมมันจะแรงขึ้นตั้งแต่ วันนี้ครับ
แล้วมันจะเป็นพายุเหมือนลูกที่แล้วหรือเปล่าอะครับผม
คือลูกที่แล้วเนี่ยมันเป็นพายุไต้ฝุ่นแล้วก็อ่อนกำลังคือตอนที่มันอ่อนกำลัง ตอนที่ขึ้นฝั่งมันยังเป็นไต้ฝุ่นแล้วมันค่อยๆอ่อนกำลังลงเป็นโซนร้อนแต่ลูกเนี้ยครับ มันเป็น depression แล้วมันมีกำลังแรงขึ้นเป็นโซนร้อนแล้วเราคาดว่าจะขึ้นฝั่งก็ยังคงเป็นโซนร้อนอยู่ หลังจากนั้นก็จะอ่อนกำลังลงนะครับในเรื่องของ ลมเนี่ยจะน้อยกว่าลูกที่แล้วแต่เรื่องของฝนเนี่ยที่มีผลกระทบกับบ้านเรา อาจจะกินบริเวณกว้างมากกว่าลูกที่แล้ว
อืม ค่ะเหมือนลงมาต่ำกว่ารอบที่แล้วไหมคะ
นะครับ ใช่ครับตอนนี้คือมันเคลื่อนลงมาต่ำตามแนวร่อง
อื
เพราะว่าร่อง
ม
ในช่วงนี้ร่องมันลงมาต่ำกว่าของลูกกาจิกิ
ค่ะ ค่ะ
นี่ร่องมันอยู่ตามบนของประเทศไทย
ค่ะก็จะอยู่เหนือเหนือถ้าจะเห็นเส้นขีดสองเส้นขนานกันนะคะก็จะลงต่ำลงมาหน่อยพาดตั้งแต่ภาคอีสานลงไปถึงภาคเหนือแต่ว่าเจ้าตัวคาจิกิเนี่ยจะขึ้นบนขึ้นบนจะเข้าทางน่าน
และลาว ใช่ครับ ใช่ครับ ขึ้นข้างบนไปใช่ครับ ใช่มันก็เลย
เพราะฉะนั้นรอบนี้ฝนก็น่าจะเยอะ
รอบนี้ต่ำกว่าแต่ว่าฝนจะเยอะกว่า
เยอะกว่า ค่ะ
ครับ
ก็จะครอบคลุมทางภาคอีสานภาคเหนือ
แล้ว ไอ้ความกดอากาศสูงจากจีนที่มองเห็นหรือยังอะครับผอ.
ความกดอากาศสูงจากจีนมองเห็นหรือยังก็เริ่มที่จะ คือที่จากจีนนี่มันก็จะต้องมาจากมองโกล ไซบีเรียเนาะคราวนี้ ในของความกดอากาศสูงจากไซบีเรียนี่เริ่มที่จะ มีกำลังเพิ่มมากขึ้นครับ แต่ตอนนี้คือก็ยังเคลื่อนมาลงเป็นระลอกระลอกอยู่แต่ว่ายังไม่มาถึงบ้านเรายังอยู่แถวประเทศจีนซะเป็นส่วนใหญ่
คุณครับ
ค่ะขอบคุณคุณธวัชชัยนะคะขออีกหนึ่งสายสุดท้ายนะคะจากคุณสมหวังจากโคราชค่ะสวัสดีค่ะคุณสมหวัง
ครับ
ครับสวัสดีครับทั้งสองท่านครับผม
ค่ะ
สวัสดีครับ
ครับผมขออนุญาตถามผอครับ
ครับผม
อำเภอโนนสูงจังหวัดนครราชสีมามีโอกาสฝนจะตกไหมครับ
ในช่วงตั้งแต่วันที่31ครับโนนสูงมีโอกาสเยอะอยู่ครับโนนสูงวันที่31 1 2 3 4โอกาสมีฝนได้อาจจะเกือบทุกวันถ้าอย่างไรเสียก็คงจะได้
โอ้มีโอกาสเยอะ ครับ
ได้น้ำได้น้ำนะครับได้น้ำเยอะหน่อย
ครับผมอยากให้มันตกสักทีครับผอครับผม
อืม
ครับ
เกษตรกรรอน้ำฝนอยู่ครับ
ครับครับครับลูกนี้มันเคลื่อนเข้ามาต่ำก็น่าจะได้อยู่เยอะอยู่ครับ
ครับขอบคุณครับผอครับ
ค่ะขอบคุณคุณสมหวังจากโคราชนะคะรอบนี้ก็ขอให้ได้ฝนเนาะ
ครับ
ชาวเกษตรกรก็บางที่ก็อยากได้บางที่ก็
<laughs>
ไม่อยากได้อะอยากได้กลางๆไม่อยากได้น้ำเยอะเกินไป
คือ คือตอนนี้ทางภาคเหนือนี่เขาได้จนจำแล้วเขาไม่อยากได้แล้ว
ใช่เขาได้จนล้นจนแบบว่าไม่ต้องมาแล้วไปภาคอื่นบ้าง
<laughs> ใช่ ใช่
นะคะ
แต่รอบนี้ก็ทางอีสานนี่คือฝนหยุดไปหลายวันหยุดไปเป็นเกือบครึ่งเดือนก็บางพื้นที่นี่เกินครึ่งเดือนด้วยซ้ำ
ค่ะ อืมค่ะ
ดังนั้นก็ช่วงนี้ก็เลย เป็นความต้องการโดยเฉพาะเกษตรกร
ค่ะ
ก็มีความต้องการน้ำเป็นอย่างสูงเนื่องจากว่า
อยากได้น้ำเนาะ
เกษตรกรส่วนใหญ่เราโดยไม่ว่าจะเป็นภาคไหนเราจะทำเริ่มทำนากันตั้งแต่เดือนกรกฎา
ค่ะ ค่ะ
นะกรกฎาเพราะฉะนั้นช่วงเนี้ยอยู่ในช่วงที่ข้าวมันเริ่มเจริญเติบโต
อืมมันต้องการน้ำ
ต้องการน้ำแล้ว
ค่ะ
ครับ
แต่ก็เอาแบบพอประมาณ
ครับ
ใช่ไหมคะแต่ละพื้นที่ก็รอฝนอยู่
ครับ ครับ
นะคะเดี๋ยวมาทักทายทาง Facebook Live กันบ้างนะคะคุณสมพิษสวัสดีครับสวีชุมพรมีเมฆมากลมแรงปล่อยๆแล้วจะมีฝนหนักไหมครับ
สวีชุมพรวันนี้ สวีชุมพร ฝนที่เห็นอยู่ตอนนี้เป็นฝนที่เกิดขึ้นแถวแถวบริเวณสวีเองเลยเพราะฉะนั้นก็คงจะไม่หนักกว่านี้ครับ
ค่ะ ค่ะ สวีก็มีนิดหน่อยแต่ไม่หนักนะคะคุณสมพิษนะคะสวัสดีค่ะคุณดารากุลถามว่าจะเข้าน่านอีกไหมคะพายุลูกนี้
ไม่ได้เข้าน่านเต็มๆนะครับอยู่แต่ว่ามีแบนเมฆหรือว่า ส่วนมากเราจะเข้าใจกับว่าหางเมฆอะนะ
ค่ะ
หางของพายุอาจจะฟาดไป ถึงทำให้ทางน่านตอนล่างๆอาจจะได้รับฝนอยู่ครับ
อา ค่ะแต่ไม่เยอะเท่ารอบที่แล้วเนาะเพราะว่ารอบที่แล้วเข้าน่านเต็มๆใช่ไหมคะ
ที่รอบที่แล้วเข้าเยอะแล้วก็ฝนจะไปตกทางด้านบนๆด้วย
อะ
ครับ
ค่ะคุณประสบสุขค่ะสวัสดียามบ่ายครับวันไหนจะแล้งได้บ้างครับกระเปอระนองตกข้ามปีเลยไหม
อ่า ระนองเองเนี่ยก็คือผมคิดว่าคนระนองน่าจะเข้าใจ
<laughs> ฝน 8แดด4
<laughs> คน ใช่ครับแล้วช่วงนี้เป็นช่วงหน้ามรสุมของระนองคือโดยทั่วไปแล้วครับในช่วงมรสุมในช่วงระหว่างเดือนพฤษภาคมจนถึงเดือน
ค่ะ
กันยายนระนองเนี่ย แทบที่จะไม่ นับวันที่ฝนไม่ตกได้
ค่ะ
ฝนจะตกเยอะเป็นส่วนใหญ่เพราะฉะนั้นปีนี้ก็น่าจะมาอยู่ในลักษณะของ normal
ค่ะ
ฝนจะระนองก็ค่อนข้างที่จะเยอะ
ก็เยอะเป็นปกตินะคะ
ใช่ครับ
คุณสามารถคุณพี่หลังถามว่าพายุมีชื่อหรือยังครับเมื่อกี้ผอ.บอกไปแล้วมีชื่อ
จริงๆแล้วถ้าเป็นโซนร้อนเมื่อไหร่ก็จะมีชื่อ
อืมค่ะ
นะครับอันนี้ให้เข้าใจก่อนว่า ถ้าเป็น depression อยู่ยังไม่มีชื่อครับแต่ถ้า
ดีเปชั่นต้องทวีกำลัง
ต้องเป็นโซนร้อน
เป็นโซนร้อนก็จะมีชื่อแต่ตอนนี้มีชื่อรอไว้แล้วทุกๆพายุเราจะมีชื่อรอไว้เนาะ
ครับ ใช่ครับ ใช่ครับ
ค่ะพอมันถึง
ความแรงเกิน 34นอต
ความแรง
ก็จะเป็นโซนร้อนครับ
ก็จะ ใช่อ่ะเกริ่นชื่อเมื่อกี้อีกหนึ่งรอบค่ะผอ.ค่ะ
คือถ้าสมมุติว่าเป็นโซนร้อนแล้วก็จะชื่อหนองฟ้าครับ
ถ้าเป็นโซน หน่องฟ้า เป็นชื่อจากประเทศลาวส่งเข้าประกวด
เราส่วนมาก เราจะเรียกน้องฟ้า
น้องฟ้า โอเคค่ะก็ขอให้ไม่แรงมากนะคะ
<laughs>
คุณพีชนะคะขออภัยถ้าอ่านชื่อผิดนะคะสวัสดีครับวันนี้เมืองเชียงใหม่ฟ้าเปิดแดดค่อนข้างแรงตั้งแต่เช้า คุณยูนะคะนครสวรรค์โดนหนักมากไหมครับ
นครสวรรค์บนๆนะครับน่าจะโดนเยอะอยู่ครับโดยเฉพาะบน
ค่ะ อีสานล่างมีฝนไหมครับ
อีสานล่างก็อาจ จากพายุใช่ไหม
ค่ะ
ก็พอได้อยู่ครับโดยเฉพาะ จังหวัดที่น่าจะมีฝนเยอะมากกว่าจังหวัดอื่นก็น่าจะเป็นมุกดาหารอำนาจเจริญ แล้วก็บนของอุบลราชธานี
ค่ะ
ร้อยเอ็ดยโสธรอย่างนี้ครับคือได้หมดนะครับแต่ว่าอาจจะไม่อยู่ในแนวของพายุที่จะขึ้นแต่ว่าเป็นช่วงที่รับ
อืม ค่ะ
ลมเต็มๆไปทางด้านนี้ครับเพราะฉะนั้นในอีสานล่างตั้งแต่
ค่ะ
มุกดาหารอำนาจเจริญยโสธรร้อยเอ็ดมาจนถึงมหาสารคามอะไรพวกนี้
ค่ะ
อุบลราชธานีแล้วก็ทางสุรินทร์บุรีรัมย์อะไรพวกนี้มันก็ได้ฝนอยู่นะครับแต่ว่าอาจจะไม่หนักเท่ากับตามที่
ค่ะ
เรียนให้ทราบตั้งแต่ตอนต้นรายการ นะครับ
ค่ะ ทาง คุณ คุณกุ้งคุณก้องนะจังหวัดถามน่านโดนไหมเมื่อกี้มันน่านโดนห่างๆนิดหน่อยนะคะ
น่านก็โดนทางอีน่านตอนล่างครับน่านตอนล่างครับ
ค่ะ วันนี้ปากเกร็ดจะตกไหมครับพอดีจะฉีดปลวก
ก็เฝ้าระวัง ป่านวันนี้โอกาสฝนปากเกร็ดค่อนข้างที่จะ ถ้าให้ผมดูแล้วจากข้อมูลแล้ววันนี้ไม่น่าจะมีครับ
ค่ะ นครสวรรค์ติดเพชรบูรณ์จะได้ฝนชุดนี้หรือเปล่าครับรอน้ำอยู่
นครสวรรค์ติดเพชรบูรณ์น่าจะได้ครับ
อ่า
น่าจะได้ครับ
จังหวัดเชียงรายจะโดนเยอะไหมครับ
เชียงรายก็ไม่ค่อยเท่าไหร่ครับรอบนี้แต่ว่าจะมี จากที่ ถ้ามีฝนอยู่ น้อยในวันนี้เมื่อ
ค่ะ
วันนี้พรุ่งนี้ก็เดี๋ยวก็วันที่31หนึ่งอาจจะฝนเพิ่มมากขึ้น
ค่ะกทมจะมีฝนหนักได้กี่วันครับ
กทมโอกาสที่จะมีฝนหนักได้ก็คือในช่วงวันที่ วันที่1วันที่2นะครับ
ค่ะ
ในช่วงนั้นมากกว่าครับ
ค่ะ อุดรธานีสกลนครถามรวบเลยแล้วกันเนาะ
ครับ
คืนนี้มีฝนไหมคะ
อุดรธานีคืนนี้มีฝนไหมมีครับ
อ่าสกลนคร
อุดร สกลนครอุดรคืนนี้มีครับในช่วง
อ่า
ให้ระวังคนตั้งแต่ช่วงบ่ายไปก็ว่าได้ครับช่วงบ่าย
ค่ะอำเภอปงเชียงม่วนจังหวัดพะเยาค่ะมีผลกระทบมากไหมครับ
พะเยาก็คงจะน้อยลงน้อยกว่า รอบที่แล้วครับ
ค่ะ ทางฝั่ง ภาคเหนือกันไปแล้วเอาขอกระบี่บ้างค่ะกระบี่จะเริ่มมาวันไหนครับ
ครับ กระบี่ก็เป็นเซาเวสนะครับเซาเวสแรงของกระบี่ก็น่าจะวันพรุ่งนี้ก็เริ่มที่จะแรงขึ้นมามากกว่าวันนี้เพราะฉะนั้นฝนกระบี่ก็ ตั้งแต่วันพรุ่งนี้เป็นต้นไปก็
ค่ะ
จนอาจจะตลอดสัปดาห์ นะครับก็จะมีฝนได้ทุกวัน
ค่ะ ค่ะ ก็เป็น ข้อมูลคร่าวๆที่ได้รับแต่ละภาคนะคะเวลาเราก็เหลือน้อยเต็มทีและอยากให้ผอ.ค่ะสรุปว่า ช่วง 24 ชั่วโมงต่อจากนี้ค่ะเราจะต้องเฝ้าระวังอะไรเป็นพิเศษจากพายุลูกนี้ไหมคะ
ครับ ช่วง 24 ชั่วโมงจากนี้ก็คือที่จะต้องเฝ้าระวังเป็นพิเศษก็ยัง เป็นฝนตกอาจจะมีฝนตกหนักได้นะครับแถวแถวทาง บริเวณ ทางภาคอีสานแล้วก็ ทางภาคอีสานกับภาคใต้ฝั่งตะวันตกใน 24 ชั่วโมงนะครับที่ควรที่จะเฝ้าระวังเป็นพิเศษ
ค่ะ ค่ะ ค่ะ
โดยเฉพาะอีสานด้านตะวันออก
อ่า
นะครับ ตั้งแต่แนว บึงกาฬนครพนมมุกดาหาร
ค่ะ
อำนาจเจริญอุบลราชธานีอย่างนี้ครับ
ค่ะ
ในรอบ 24 ชั่วโมง แล้วรวมทั้งภาคใต้ฝั่งตะวันตกตั้งแต่พังงาลงมานะครับ
ค่ะ ค่ะ
ก็ระมัดระวังฝนตกหนักไว้ นะครับวัน
ค่ะแต่ลมไม่ได้แรงมากเหมือนรอบที่แล้วนะคะ
ลมยังไม่แรงมากครับ ลมยังไม่แรงมาก
ค่ะส่วน7 โมง7 วันข้างหน้าค่ะผอคะอากาศบ้านเราจะเป็นอย่างไรบ้างคะ
7 วันข้างหน้าอย่างที่เรียนให้ทราบว่า ลักษณะของ พายุที่จะเข้ามาคืออยู่ในช่วงพายุจะอยู่กับเราประมาณตั้งแต่มีอิทธิพลมากกับบ้านเราคือ 30 วันที่
ค่ะ
30 31 30 นี่ก็คือภาคอีสาน
30 31เสาร์อาทิตย์ อืมค่ะ
บน วันที่31ภาคเหนือโดยเฉพาะเหนือ แถบ ทั้งล่างๆกลางๆนะครับ
ค่ะ
เหนือตอนบนเนี่ยจะได้รับอิทธิพลน้อยหน่อยแล้วก็ทางด้านภาคกลาง ทาง ภาคกลางบนๆแถวนครสวรรค์นี่อาจจะได้รับเยอะในช่วง30
ค่ะ
31แล้วก็อาจจะรวมไปถึง1หลังจากนั้นลักษณะอย่างร่องเนี่ย มันเซตตัวอยู่ตลอดเพราะฉะนั้นร่องนี่มันก็จะมีอิทธิพลและครอบคลุมอยู่บริเวณภาคเหนือภาคตะวันออกเฉียงเหนืออยู่ตลอดในช่วงสัปดาห์นี้
ค่ะ ค่ะ
ดังนั้นเมื่อพายุไปแล้วฝนทางภาคอื่นๆก็ยังมีอยู่เนื่องจากว่าร่องมรสุมมันเซตตัว
อา
นะครับเพราะฉะนั้น
ก็คือตัวเส้น ร่องคู่ขนานนี้อยู่ตรงนี้จะไม่มีการเลื่อนใช่ไหมคะผอช่วงพายุมาเคลื่อนขยับขึ้นหรือลง
ใช่ครับ ก็จะเลื่อนขยับ ขึ้นลงขึ้นลงนิดหน่อย ขึ้นลงขึ้นลงนิดหน่อยครับใช่ครับเพราะฉะนั้นพอร่องพอพายุไปแล้วร่องก็ยังอยู่ดังนั้นฝนในตลอดสัปดาห์นี้ค่อนข้างที่จะมีฝนชุก
แล้วแต่ลมใช่ไหมคะ อืม ค่ะ
นะครับในบริเวณภาคเหนือภาคตะวันออกเฉียงเหนือ แล้วก็ภาคกลางรวมทั้งมรสุมที่มันแรงขึ้นทำให้ภาคใต้ฝั่งตะวันตกและภาคตะวันออกเนี่ย
ค่ะ
ฝนก็มีมากไปด้วยกรุงเทพมหานครก็ฝนอาจจะ
อืม
รอบนี้อาจจะได้หลายๆวัน
ค่ะ
นะครับในช่วง7วันข้างหน้า
อา
ครับ
ก็ได้รับผลกระทบกันทั่วหน้าเลยนะคะก็เรียกว่าได้ฝน
ก็คิดว่าสัปดาห์นี้ฝนใช่ครับคือหลังจากวันนี้ไปคือวันที่30นี่
อืมค่ะ
คือจะบอกว่า ประเทศไทยฝนชุก
ค่ะ
ฝนชุกอย่างนี้ดีกว่า
ค่ะก็เรียกได้ว่าช่วงเดือนต้นเดือนกันยาเนี่ยเตรียมรับฝนเลยช่วงสัปดาห์ต้นสัปดาห์ของเดือน
ครับ ใช่ครับใช่ครับใช้ต้นสัปดาห์ของกันยายนนี้ครับเตรียมรับฝน
นะคะ อา
เสาร์อาทิตย์นี้ก็ วันเสาร์พรุ่งนี้ก็ทางอีสานก็นอนหลับสบาย
ค่ะ
วันอาทิตย์ก็ ขยายพื้นที่มากขึ้นคือวันที่31นี้ทั้งภาคเหนือภาคอีสาน
ค่ะ
รวมทั้งภาคตะวันออกและภาคใต้ภาคตะวันตกอย่างนี้ก็ รองรับน้ำจำๆเพราะฉะนั้นแต่ต้องระมัดระวัง
ค่ะ
นะครับต้องระมัดระวังในช่วง30 31เนี่ยภาคอีสานตอนบนภาคเหนือ
อืม
ในเรื่องของน้ำป่าไหลหลาก
ค่ะ
น้ำล้นตลิ่งแล้วก็เรื่องของดินโคลนถล่มนะครับ
ค่ะ อาบริเวณที่อยู่ใกล้น้ำตอนบนที่ไหลลงมา
น้ำใช่ครับข้าง ใช่ครับทางน้ำไหลผ่านเนี่ยครับต้องระมัดระวังเพราะว่า
อา
ตอนนี้ลักษณะของภูมิประเทศที่มันเปลี่ยนแปลงไปลักษณะของเมืองที่มันเข้ามามากขึ้น
ค่ะ
มันทำให้ ผลกระทบ คือหลายๆคนบอกว่าเฮ้ยไม่อยู่มา 40-50 ปีไม่เคยมีแต่
อา
ถ้ามันมีเรื่องของพายุเข้ามาอย่างนี้ฝนตกหนักบางทีน้ำมันไม่มีที่ไปมันต้องหาทางไป
ค่ะ ค่ะ อาจจะเป็นได้จากพายุตัวที่แล้วน้ำอาจจะกักอยู่ข้างบนแล้วลงมา
ไอ ใช่ ใช่ครับคือมันคือดินมันชุ่มน้ำแล้ว
พร้อมๆกัน ค่ะ
ดินมันชุ่มน้ำแล้วอันนี้ก็
เพราะว่ารอบนี้ติดกันเลย
ใช่ครับ
1สัปดาห์ผ่านไป
ก็ฝากระมัดระวัง
อา
คาดว่ารอบนี้โอกาสในได้รับผลกระทบจากฝนน่าจะเยอะกว่ารอบที่แล้ว
ค่ะ
นะครับ
ก็พี่น้องทางภาคอีสานภาคเหนือก็เตรียมรับมือนะคะแล้วก็ติดตามสภาพอากาศไปกับกรมอุตุนิยมวิทยาตามช่องทางต่างๆนะคะทั้งทาง Facebook เว็บไซต์ X อะไรนะคะ
ครับ เรามีตัวแทนอยู่
มีหลายช่องทางเลย
ทุกจังหวัดนะครับตัวแทนจาก
มีสถานีที่
ครับของกรมอุตุนิยมวิทยา
เรียกว่าสถานีอุตุนิยมวิทยาอยู่ทุกจังหวัดของประเทศไทยนะคะเพราะฉะนั้นสามารถโทรไปสอบถามได้แล้วก็
ครับ ได้ครับ
เตรียมรับมือได้ติดตามช่องทางถ้าวันเสาร์อาทิตย์เราไม่มีจัดรายการเราก็มีช่องทางทาง Facebook นะคะติดต่อผ่าน
ทาง Facebook ครับ
ข้อความข้อมูลสามารถหาข้อมูลได้
ครับสำหรับพายุลูกนี้ก็มีคนถามมาเยอะว่าเรามีข่าวไหมเดี๋ยววันนี้
ค่ะ
เราก็จะมีการแถลงข่าวจากท่านอธิบดี
เราก็จะติดตามเหมือนพายุลูกที่แล้วเราก็ติดตามกัน24ชั่วโมงเลยนะคะมีตั้ง
ครับคือกองพยากรณ์เองเราติดตามเรื่องของสภาพอากาศตลอด 24 ชั่วโมงอยู่แล้วแต่ว่าถ้ามีพายุเข้ามาเราก็จะมีการบีฟกันบ่อยขึ้น
ค่ะ ตั้งศูนย์
ครับ
คอยเฝ้าระวังพายุ
ใช่ครับ
นะคะก็อยู่เป็นหูเป็นตาให้ประชาชนนะคะยินดีรับฟังข้อมูลต่างๆเนาะค่ะก็ให้ท่านผู้ฟังติดตามข้อมูลจากกรมอุตุนิยมวิทยา
ครับ
ทั้งทุกๆช่องทางเลยอย่าเพิ่งไปดูแบบข่าวลือไปก่อนเนาะอยากให้ผ่านกรมอุตุนิยมวิทยาเรานะคะสำหรับวันนี้ค่ะก็ขอบคุณผอ.มนูญ
ครับ
โดโอยมากๆที่มาให้ข้อมูลในวันนี้นะคะเดี๋ยวต้องกลับไปติดตามพายุต่อใช่ไหมคะ
ผม ก็ ต้องอยู่ตลอดครับ เดี๋ยว
ค่ะก็จะอัปเดตข่าวให้ประชาชนทราบทางเว็บไซต์ก็เข้าไปติดตามกันนะคะสำหรับวันนี้ค่ะหมดเวลาของรายการคุยรอบด้านกับงานอุตุนิยมวิทยาแล้วนะคะขอบคุณคุณผู้ฟังทุกท่านที่อยู่เป็นเพื่อนกันในวันนี้ขอให้ทุกท่านมีความสุขสุขภาพแข็งแรงสวัสดีค่ะ
สวัสดีครับ
สถานีวิทยุกรมอุตุนิยมวิทยา รู้เร็ว รู้ทัน รู้ป้องกันภัยธรรมชาติ
อากาศเปลี่ยนแปลงบ่อยให้